มแล้วรวย ไร้ผู้ไร้คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมา นางสุรดี119เรื่อง นอทอวันนิพา219เรื่อง
ครับปู
นางบัวฤดี190เรื่อง
ครับปู
ไม่เอื้อง เอาไร้ผู้ไร้คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะลูกเนาะผู้ละเก้าคลิปเจ็ดคลิปเก้าคลิปเจ็ดคลิป คืออย่างว่าทุกผู้ทุกคนนะลูกมือโชคมือรับมือโชคมือหมายหึงหึงได้รวยรวยก็มาหาหกแล้ว มาเฮียยุ่งเลย เอาไป รับขันให้เลยลูกหลานร่วมบุญมาเนาะลูกเนาะ
ครับปู
ด้วยกันเอาไม่หนักคือมันหนักแค่ว่าทั้งแดงคือโอ้ยเหรียญยืม
ครับ
เศรษฐกิจตกต่ำ ขนาดได้90แล้วเนี่ยยังมีเหรียญเยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินเนาะถ้าไม่ได้90พ่อจะอยู่ยังไง
ไป ไปฮอดคุณมันลอยครับปู
เรื่องว่าเรื่องพออาวุธเหมือดไปกันลูกปืนเหมือดไปกัน แต่ยังว่าเริ่มหัวคำหัวคำปืนมันอยู่เอาจังๆเลยว่ามึง
เอาจังๆเลยปู
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมผ่านด้วยแดงครึ่งเลยมึงนี่เนาะมือหอด19 บาทเยี่ยม
ครับ
มือหอดตำรวจพร้อมเรื่อง191น่ะ
ครับปู
ว่าบอกว่าคือพ่อเถอะเอา191มาจับเรื่องว่ากันมาจับพ่อกันได้พ่อไปคือความหมายเนาะ มึงรู้ขนาด90ได้หรือยังมึงเรียนอยู่ ฮ่า เดี๋ยวจะเปิดฝาให้ดู
ครับ
หก
หก
เอามาเริ่มหกจะเปิดมาทางเปิดว่าท่านจังลูกเอามา
ครับ
ลูกแค่ เกตยิ้มยิ้มเกตเกตมาเลยยิ้ม
ครับปู
นะของแดง
เอาแขนปู
เก้ายิ้มเก้ามาเลยยิ้ม
ครับ
ชวนยิ้ม
ศูนย์บ่ปู
หายโก้อีหยังว่ามันคือเกตเจ้าถึงว่า เป็นก็คือมันคือว่าคือเกตทางลูก
11ไฮโลดิปู
ว่าคือกับความเรื่อง
ครับ
มันเกิด
เกิน
มือหอดเกต เกตมือเก้า หอดศูนย์ของมือ
เจ็ดเก้า
แต่มือกินเลือด
แต่เมื่อ
ตายว่ากูบานเนี่ยว่าฉันก็มือกินเลือดตายนี่ว่าเอาก็มือเอามันหมา เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวสุดท้ายไหม
ครับปู
ตายนี่ก็มือกินเมื่อเรื่อง เขาเป็นข้ามันโกงเรื่อง
ครับปู
มาเปล่าลูกอีนางมาลงเก็บเก้าศูนย์น่ะมันบ่มือหรอก แล้วพ่อกับถึงมือเคล็ดลับพ่อคือกันนะมือโกงมันบ่แล้วหาเก่าก็ เก่ามาตื้อ ตื้อลูก อันนี้มันโกง เดี๋ยว จะคือขืนกับมึงเดี๋ยวกันเด้อ เอฟคือผ่านมาทางช่องไอพารวย นายคือสุขาเข้มแข็งและพีพัฒน์ปาโช นามสกุล เข้มแข็งและพีพัฒน์ ผมมากืนแค่บกขันแตงบ่นามสกุลมาเงาคักเนี่ย นางอุดมวันอุบลวันคลุก อันนี้หาคลิป นางบัวทองของเล็กหาถุง เกสรชวางหาถุง นี่ได้แล้วกันได้ชื่อแล้วเรื่อง คนหัวดีให้ลูกร้านชื่อรวมบุญมามือโขมือหลับมือโขมือหมา ปุ๊บบ่ด่างเรื่อง
ครับปู
เขาว่า จะมือตังตัวไรมันต้องรู้ตัวนั้นมันบอกบ่ด่างเรื่อง
ครับปู
พ่อกระหลอกจะมือกัน ก็มือ คือกู้ว่าถ้าจะมือว่า กว่านี้ เอาอีนั่นเขียวจัดจัดนั่นเขียวทำพารอเราจะมือว่าเรื่อง
ครับ
อยากเปิดถึงอีนั่นขายเหียนเหียนให้ไหมเนี่ย เหียนให้ชื่อว่าเลี้ยง
จ้าปู่
เห็นชื่อแล้วเนาะเหียนเนาะ
จ้า
ชื่อยังไง
40จ้า
บ่เหมือนเหียนบ่เหมือนเหียนชื่อเก้า
จ้าปู่
ชื่อเก้าเรื่องเรื่องเรื่องชื่อเก้าเรื่อง
49 ครับ ครับปูเร็วๆบ่ปู
เปิดออกมา ชื่อเก้าแดงจึงคือ มันแดงเรื่องชื่อเก้าน่ะ
ครับปูครับโอ้ย
มันไม่ผ่านอย่างนี้
ครับปู
ชื่อเก้า ก็ยังเหียนรุนว่าถือ ให้ผู้จ่ารุนครับ ช่วงนี้มันรุนยังมันรุนดุยเหมือนเรื่อง
ครับปู
รุนดุย ก็มือสีเรียบก็มันผุยเนาะ
เอาอันมันบ่แดงเด้อปู
ผู้จ่าคือช่องเบิ่งหรอก ผู้จ่ามือจ่าคือเนาะ
ครับ
เอามือถือสั้นทั้งชั้นไป ปุ๊บลง ให้ค่อยๆคือว่าเขาถือร่มคือ กัดไป กัดไปยืมสามคู
ครับปู
1 1 5 1 1 5เขียวงง
เขียวยงสิปู
เจ้ามือเช็ดอ๋อ มันบอกดูแต่ว่าพ้องหู
<laughs>
นึงหาเลยว่า เรียบร้อยเลยกับมือจัดไปจัดเต็มแล้วก็จัดด่วนเนาะลูกเนาะ
ครับปู ครับ
1 1 5เรื่องเอ้ยเขียวงงเรื่อง
ครับสาธุสาธุปู
นอท้อเยาวรักษ์พอแก้วรวมขางเกลืออยู่น้ำ500 บาทนะลูกเนาะให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหนึ่งแล้วก็รวย อันนี้นางชาจาพรจารักร่วมข้างเจดีย์กับองค์ปู่มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้เฮือน
500 บาทจ้า
ร่วมข้าง ข้างน้ำข้างเขยบ่
จ้าปู่
อีนางเฮียน้องดูกี่ อีนางสุจิตา เอาชื่อว่าดอกเนาะ ตั้งแต่ผัวก็จะลึกถูกเนาะก็จะลึกถูกข้างเขินเนาะ
จ้าปู่
ครับปู
เมื่อเป็นไรชื่อว่าใช้หนึ่งใช้แนง
จ้าปู่
ชื่อว่าเป็นคู่กันแต่ชาติปางก่อนถึงเธอเกิดมาไม่สวยชาตินี้ผู้พี่ก็รัก เป็นจะจ่าคือก่อนเนาะลืมเนาะ
ครับปู
เอาอีนางขายเงี้ยขอกราบคารวะชะทุ่งขางบุญฝ่ายพ่อกับทางขือเนาะลูกเนาะ ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้แคล้วคลาดพยาอันตรายสิ่งใดไม่ดับไม่ดีให้ผัดผายออกไปให้มือแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตโอเคผ่านเนาะ อันนี้ขอ แต่หมูพานไว้อีหยัง ห้ามึงจะเรียนห้า อีหยังแต่หมูคือเฮ็ดบาปพอคือแต่หมู
มันขี้
อีพ่อว่าแม่นอีพ่อเฮ็ดบาปลูกบอกว่าช่าง ผู้ลูกลงบ่ลงบ่ทันว่าค่ะเอาก็คืออีหยังแต่หมูเดี๋ยวนี้ขณะนี้เวลาเท่าไหร่
เที่ยงครึ่ง
คือต่อชีวิตให้
เที่ยงครึ่งจ้ะปู
เที่ยงครึ่งบ่
ครับปู
เอาช่วงไหนช่วงบ่ายหรือบ่
จ้าปู
เอาช่วงบ่ายเร็วๆเนาะเอาบ่เร็วปานใดก็ได้เนาะแต่หมูเนาะ
ไปเร็วๆจ้า
บ่าย
เอาแข็งๆเลยเนาะ
ปู
บ่าย 3:30ปู
จ้าปู
เพราะได้ตัวลมหายใจเนาะยืมเนาะเอาแข็งๆเลยเนาะยืมเนาะ
ครับปู ครับ
เอาแข็งๆระยะบ่ายสาม ระยะบ่ายสามก็คือ15 นาฬิกาใช่ไหม
ครับปู
ครับปู
15ว่ายืม
15ครับ
15หรือว่าบ่ายสามเนาะ
ครับ
ก็15ตัวผู้ได้เสียงล่ะ
สา สาธุสาธุ
ก็ขอว่าบ่ายสามก็คือ15 นาฬิกาเนาะ
ครับ
อ้าวขอให้นางแตงโมให้อีนางแตงโมมือเข้ามือรับมือเข้ามือมาได้ต่อถึงนะจ๊ะ
สาธุจ้าปู
บ่ายสามก็คือ15 นาฬิกาเนาะ
ครับปู
จ้าปู
บอกได้แค่นี้บ่ายสามก็คือ15 เท่านั้นเด้อเด้ออ้าวจะลืมลูก
ครับปู จ้า
บ่ายแค่นี้แหละคนขึ้นหน่อยห้อยน้ำขาดเบาได้ก็ได้
ลูกค่ะ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ข้าง ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากบักขี้เหงื่อด้วย มันหึงหวยหึงหวยอีกพ่อว่าสันอีนางนางน้อยผัวก็ไม่ได้พ่อรำคาญลูกไม่เชานมสักที เอาอย่างนี้อีนางนางน้อยอยากให้มันเชานมไหมเอายาโคลิดอนให้มันกินให้ตายไปเลย มันยากเนาะอืมเนาะ
ครับปู
เพราะมันคือเป็นบาปหรือว่าค่ะให้มันตายเองชาวบ้านค่ะ สุดแท้แต่กำเบิงเนาะ บักงูซื้อเสือ บักงูเขางูอย่างเนาะอยากว่าให้เขาแล้วคือปออก บักงูอย่างเนาะ บักงูขี้โก บักงูขี้โก จำคือมันได้เลยบักขี้โก้ตัวนั้น บักคู่ขี้โก้ไง อ้าวแคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดจากบักงูขี้โก้ด้วยนะลูกนะอาจจะเริญอีกอย่างนะเนาะ หมดยังหมดยังลูก ไม่เป็นไร อ้าวได้มาดูนี่ก็ว่าเป็นงั้นดอกว่าตายหรอก หวันถึงตายก็หายใจไว้มันว่าตายง่ายกว่าเนาะอย่างเนาะ
จ้าปู่
ได้แค่นั้นนะอย่าเอาอีหยังมากมายเดี๋ยวอีนั่งแต่โม่
จ้าปู่
เงินแห่งบ่มือ15 บาทกับพ่อน่ะ
ค่ะปู่
15 บาทก็โตขึ้นโตข้อนได้ดอกเนาะ
จ้า
บ่มือได้ก็ได้ เยี่ยม
ครับ
อย่าลืมคลิปเกิดนาฬิกาเด้อเด้อ
ครับปู
คลิปเกิดนาฬิกาพ่อดีตะเว้นก็มันตกดิ่งมันบอกคลิปเกิดน่ะ
ครับปู
น่ารัก คือไปเฮ็ดงานกลับไปคลิปเกิดนาฬิกาเด้อเด้อ
ครับปู
พ่อดีเดือดกุมบ่ปลุกมาเป็นแรงนะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระแล้วก็รวยเจริญเจริญเยี่ยม
ครับ
ก็เยอะเยี่ยม
ค่อยเด้อบ่ปู
เยี่ยมติดหนีพ่อเลย
ครับปู
เพราะท่านได้กินจุรู้ไหม
ครับ
ก็เยอะว่าท่านได้กินเยี่ยม
ครับปู
แก่มือบ่เยี่ยม
แก้ครับ
ก็เยอะ ร้านนี้ขายเพิ่ม ไปกินชุดละ19ว่าเยี่ยมชุดละ19ก็เยอะ
ก้อยเด็กคุณบ่ปูสาธุสาธุครับปู
โอเคเนาะประหยัดดื่มนะเยี่ยมเนาะถูกๆเนาะอาจจะเริญเจริญลูกนะ
ครับ ครับปู